ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ โอเคก็มีวันหนึ่งนะรู้สึกว่าวัน วันพฤหัส วันพฤหัสนะไปรับลูกเนาะไปรับลูกแล้วก็ ไปรับลูกแล้วก็ไปรับลูกที่ศูนย์เด็กใช่ไหมคะแล้วก็ทีนี้ขับรถเครื่องมาเนาะระหว่างทางก็คือไปเพื่อที่จะไปเอาที่ผ้าที่เย็บไว้เนาะแล้วก็ ที่เราขับไปทางฝั่งโน้นอ่ะมันจะมีร่องน้ำฝั่งนี้มันจะเป็นร่องน้ำเนาะร่องน้ำเขาเรียกว่าเหมืองเนาะแล้วก็จะมีมันจะมีเหมืองไม่ใช่เหมืองที่เขาเขาลาดยางนี้นะเป็นเหมืองที่เป็นป่าเนาะเป็นป่าโขละแล้วทีนี้มันจะเป็นทางอันนี้คือเป็นเป็นถนนเนาะถนนที่เขาลาดยางอ่ะเหมือนลาดยางประมาณไม่กว้างเท่าไหร่รถคันหนึ่งคันเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ทิพย์ก็ขับรถไปขับรถไปแล้วก็นานาก็ซ้อนท้ายอยู่ข้างหลังแล้วก็ทีนี้แล้วก็มีอยู่ทางโค้งหนึ่งเนาะแล้วก็พอดีเขาสร้างบ้านอยู่ขวามือแล้วทีนี้นานาก็บอกว่าแม่แม่พอดีเราก็ขับไปก็ดูไปเนาะแต่แม่บอกว่าดูซิหรือเขาสร้างบ้านน่ะทิพย์ก็เลยมองไปที่นั่นเนาะแล้วก็ทันใดนั้นน่ะเกือบคือคือมันเป็นทางโค้งด้วยนิดหนึ่งใช่ไหมคะแล้วรถเครื่องเราก็ขับรถเครื่องไปนะ ทิพย์มองไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ดูไปแล้วอีกนิดเดียวนะแล้วก็หันกลับมาอีกนิดเดียวอ่ะคือเขาเรียกนะนะ รถเครื่องจะลงไปข้างล่างแล้วเนาะแต่หักเข้ามาได้เนาะแล้วเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้โหแบบขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องเราตรงนั้นถ้าลงไปเนี่ยคือทั้งคืนนะที่มาคิดคิดแล้ว พระเจ้าปกป้องเราเนาะถ้าพระเจ้าไม่ปกป้องเราเนี่ยคือมันลงปากโขไม่พอมันมันลึกเนาะแล้วก็ที่นั่นมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นมันเป็นไม้มีอะไรทุกอย่างแล้วนานาก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเราก็ปกติชมวิวเหมือนเงี้ยถ้าลงไปนี่ก็คือแบบคิดไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ดูแลชีวิตเราที่พระบอกโอ้พระเจ้าเนาะในความสะเพร่าเราหรือบางครั้งความที่เราไม่ระมัดระวังนะพระเจ้าก็ดูแลเราอยู่เนาะตอนนั้นแล้วก็ก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าดูแลเราอย่างนี้นะแต่ครั้งชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้แบบ ระมัดระวังชีวิตตลอดใช่ไหมคะแล้วบางทีเราอาจจะระมัดระวังแต่มันมีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะก็ขอบคุณพระเจ้าทั้งคืนนะโอ้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันมีความรู้สึกที่เสียวเขาเข้าใจความหมายไหมมันมีความรู้สึกที่หวาดเสียวอยู่นะถ้าเกิดขึ้นอ่ะถ้าเกิดขึ้นกับเรากับลูกตอนนั้นน่ะลูกจะเป็นไงหัวอะไรเนาะเพราะว่ามีที่โรงเรียนของลูกอ่ะก็มีครูคนหนึ่งแล้วขับรถแล้วก็ชนคือขับเขาไม่ได้ใส่หมวกแล้วก็เขาขับปกตินะแต่ไปชนใจยายแก่แล้วตอนนี้ทุกวันนี้เขายังไม่ฟื้นเนาะเขาเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์เหรอเขาเรียกอัมพาตสมองเขาไม่ทำงานเขายังไม่ได้มาทำงานเนาะถ้าเราคิดแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าปกป้องในเสี้ยววินาทีที่คือที่ไม่ได้ระมัดระวังตรงนั้นที่ไปมองที่เขาสร้างบ้านมองเหลียวหลังเนี้ยแล้วก็ขับไปแล้วมันเป็นทางโค้งนิดหนึ่งถ้าลงตรงนั้นคือถ้าไม่นิดนึงนิดเดียวนี่นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดูแลเนาะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ เพราะอาทิตย์ที่แล้ว ความดันผมก็ไม่รู้จะลดหรือเพิ่มเนาะแล้วแต่พระองค์จะรักษา ถ้าสามเดือนที่แล้วผมความดันก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่วันอังคาร ไปพบหมอก็วัดความดันได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ แล้วก็อาทิตย์อาทิตย์ผ่านมาก็อาจารย์รูดี้วางมือที่หัวไหล่เพราะรู้สึกปวด ตอนนี้ก็หายปวดครับ ขอบคุณพระองค์ครับ
ค่ะนี่ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่สบายนะคะ ก็เป็นไข้แล้วก็เป็นหวัด ก็ วันวันวันพฤหัสเนาะที่ไปทำงานก็ก็คือไม่ไม่ไหวละวันนั้น ก็คือ ก็เตรียมอาหารให้เด็กเสร็จก็กลับไปนอน แล้วก็ถึงเวลาทำก็ไปทำเสร็จแล้วก็ไปนอนเนาะก็คือ วันนั้นก็ไม่ไหวก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้ารักษาเนาะ ว่าลูกไม่อยากเป็นเป็นแบบนี้นาน เพราะว่า สุขภาพถ้าเราเป็นหวัดแล้วก็เป็นไข้ ไม่ไม่ใช่แค่เรานะคะ เราต้องเอาไปที่บ้าน เดี๋ยวกลัว ลูกก็จะติดอีกหลานก็จะติดอีกก็ขอพระเจ้ารักษาเนาะว่า ลูกไม่อยากเป็นนาน ก็ วันศุกร์ก็ได้ลาจากที่ทำงานนะคะ ก็ลาอยู่ที่บ้านก็พักผ่อน ก็วันเสาร์ก็ดีขึ้นเนาะเพราะตาต้าแอร์ก็หนึ่งก็คือตาต้านอนโรงพยาบาลด้วยเนาะแล้วก็วันพฤหัสหรือว่าวันก็ได้ข่าวว่าอาจารย์รูดี้ก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน แล้วก็นอนโรงพยาบาล แล้วแล้วตัวนี้เองก็ไม่สบายเหมือนกันก็ อธิษฐานเผื่อเนาะอธิษฐานเผื่ออาจารย์ด้วย อธิษฐานเผื่อตาต้าด้วยแล้วก็อธิษฐานเผื่อตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ปู่ก็โทรมาพี่ไหวไหม ถ้าไม่ไหว วันอาทิตย์ก็พักผ่อนไม่ต้องไปก็เลยว่า วันอาทิตย์ก็หายแล้วไม่เป็นแล้วก็วันนี้ก็อาการก็ปกติเนาะคะแต่ว่าเสียงอ่ะอาจจะอาจจะยังยังยังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่า ไม่มีไข้แล้วขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้ารักษาแล้วก็พระเจ้าก็ดูแลชีวิตของนิดเองดูแล สุขภาพร่างกายของเราด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็สวัสดีค่ะก็ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เป็นไข้หวัดเหมือนกันเหมือนพี่นิดนะคะก็ หยุดงานไปหนึ่งวันนะก่อนอาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะมาโบสถ์เนี่ยค่ะก็พระเจ้ารักษาก็อย่างเมื่อวานนี้ก็ไปออกบูธที่เซนเซนเซนทรัล สนามบินนะคะก็ไม่เคยแบบคือเราไปบูธแล้วมันคือมันยืนนานอะเราไม่เคยยืนนะคะก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งจะไหวไหมเนี่ยบอกพระเจ้าอธิษฐานอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าจงช่วยลูกให้พ้นผ่านพ้นไปแค่สองวันเองอะไรอย่างเงี้ยบอกพระเจ้ารักษาพระเจ้าแบบให้ให้อยู่กับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็อธิษฐานกับพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าแบบให้ให้จบงานเนี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ฮาเลลูยา พระเจ้ายิ่งใหญ่ฮาเลลูยาอาเมนไหมครับ ก็เมื่อวันพุธนี้ผมมีประชุมกันนะครับ ใน Zoom นะครับแต่จากนั้นกินข้าวตอนเที่ยง ประมาณบ่ายสองนะครับ หลังจากนั้นก็กินข้าวหนึ่งชั่วโมงก็เริ่มปวดปวดท้อง ปวดท้องมากมาย ครั้งแรกคิดว่าผมเกี่ยวกับอาหารนะครับ แต่เวลาประมาณ หกโมงกว่าๆแล้วผมเห็น ร่างกายของผมนี่ก็เริ่มบวม และท้องก็เริ่มแข็งนะครับ แต่จากนั้นภรรยาบอกว่าไปหาหมอดีกว่านะครับ ครั้งแรกผมไม่อยากจะไปนะครับ และ พยายามอดทน แต่สุดท้าย ผมเชื่อว่าพระเจ้านำจริงๆไปหาหมอที่คลินิกหมอบอกว่า ไปโรงพยาบาลดีกว่าเพราะอันนี้เป็นโรคแบบ ในภาษาอังกฤษ เรียกว่า bowel obstruction แปลว่า สิ่งที่อยู่ภายในออกไม่ได้แล้วนะครับแต่ฉะนั้น อาจารย์ต้องไปที่โรงพยาบาล แต่ฉะนั้นเวลาผมไปโรงพยาบาลหมอ admit ผมทันทีทันใดนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำนะครับ อันนี้ท้องมากๆเจ็บมากๆนะครับ เอามองกับว่า ไม่ไหวแต่ขอบคุณพระเจ้า หมอก็ทำหลายอย่าง และในวันพรุ่งนี้ความเจ็บก็เริ่มหาย และบวมร่างกายก็เริ่มลดลง และผมอธิษฐาน ขอให้ผมออกจากโรงพยาบาลในวันศุกร์ ขอบคุณพระเจ้าวันศุกร์ก็ออกได้และหายฮาเลลูยา พระเจ้าเป็นแพทย์ผู้รักษาเราจริงๆนะครับผมถ้าไม่ใช่พระเจ้าผมเชื่อว่าโรคนั้นก็อยู่ต้องอยู่นานๆนะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็รักษาเพราะผมเชื่อว่า หลายคนก็อธิษฐานสำหรับผม และการอธิษฐานของเราจริงๆก็มีพลังขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เอเมนเอเมนก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ที่ พระเจ้ารักษาเขาแล้วเนาะ และดิฉันก็อยากจะเป็นพยานเกี่ยวกับ ลูกสาวที่อยู่พม่าเนาะ ก็ พาสปอร์ตของ ของลูกชายของเขาก็จะหมดอายุเดือนหน้า และเขาก็ไม่สามารถไปที่ยังกุนเพราะว่าเขาอยู่ที่มันเดเลเนาะเพราะว่าการไปยังกุนนี่อันตรายมากๆและ ดิฉันก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงนำและขอพระเจ้าประประทานคนหนึ่งที่สามารถช่วยเขาได้อันนี้ความอธิษฐานของดิฉัน และ ไม่รู้สองสองสองวันที่ผ่านมาก็เรามีโอกาสคุยกับลูกสาวและก็บอกว่า สามีของเขาก็มีเพื่อนหนึ่งมีเพื่อนที่เดนมาร์กคุยกับ คนที่คนที่รับผิดชอบที่ยังโกนเกี่ยวกับ พาสปอร์ตเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมาที่นี่เขาบอกอย่างนั้นและไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะต้องถ้าถ้าไปที่ยังโกนก็ตั้งครอบครัวก็ไปที่ยังโกนและคนนั้นเขาบอกว่ารู้ไหมแม่เขาบอกว่า เพื่อนของสามีนี่เขาด่าด่าด่าคนที่อยู่ในยังโกนเขาบอกว่าที่สถานทูต เดนมาร์กที่ ยังโกนเขาด่าเขาเขาบอกอย่างนั้นและเขาบอกว่าไม่ต้องไปยังโกนเขาบอกอย่างนั้นและเขาทำ ตามพาสปอร์ตโดยโดย มีฟอร์มฟอร์มกัน
แบบ
ฮะ ให้ให้ให้ส่งเอกสารกับเขาที่มันเดเลย์หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ให้ถ่ายรูปเลย ให้ถ่ายรูปเลยโดยโดยโทรศัพท์ของเขาแล้วก็ส่งเขาที่ยังโกน แล้วก็เขาบอกว่าหลังจากเสร็จแล้วก็ เขาก็จะส่งกับเขาเลยก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ บางบางบางครั้งนะถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะแต่พระเจ้าก็มีวิธี ก็โดยโดยอธิษฐานโดยคำอธิษฐานก็พระเจ้าถึงแม้ว่าคำอธิษฐานของเราก็พระเจ้าทรงนำเราจริงๆขอบคุณพระเจ้าเนาะที่ อิมมานูเอลก็เขามีเพื่อน ที่เกี่ยวข้องกับ วีกับ พาสปอร์ตด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันก็อยากจะเป็นพยานเพราะว่าหลานของเราเหมือนกันอ่ะ ที่ฟิลิปปินส์ก็อุบัติเหตุ ที่นี่ก็หักเพราะว่า เขา ลงลงลงไหมในในใน
ล้ม ล้ม
ลงลงในในเวลาจักรยานอ่ะทีนี้ก็ก็อุบัติเหตุก็กระดูกของเขาก็หักและก็ไปโรงพยาบาลแต่ว่า
จักรยาน
ก็พี่สาวเป็นคนที่ดูแลเขาที่โรงพยาบาลแต่ว่าปัญหาคือแม่ของเขาอยู่คนเดียวที่บ้านและแม่ของเขาก็เพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหมือนกันก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับความดันของเขาและก็เป็นห่วงว่าก็ห่วงว่าถ้าไม่มีใครดูแลแม่ของเขาบางครั้งก็เขาลืมกินยาเนาะบางครั้งก็ เขาต้องต้องคิดมากเนาะเกี่ยวกับลูกชายของเขาและเขาบอกว่าไม่มีใครดูแลอาหารของเขาด้วยก็เลยเขาขอให้เราอธิษฐานให้หมอ สามารถให้ น้องน้องน้องชายของเขาออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นห่วงแม่ของเขาด้วยและ วันนั้นก็เหนื่อยมากๆนะเพราะว่าเราเพิ่งออกจากโรงพยาบาล หลังจากบอกกับบอกกับอาจารย์ว่าดิฉันก็กำลังกำลัง ส่งเมสเสจแล้วและเหมือนกับไม่รู้นะมัน มันรู้สึกรู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วก็หลังก็ปวดเหมือนกันและให้อาจารย์จะบอกบอกกับอาจารย์ก็ส่งเมสเสจเลยอธิษฐานโดยเมสเสจเลย และสิ่งที่สิ่งที่อาจารย์อธิษฐานและสิ่งที่ดิฉันก็อยู่ในอยู่ในความคิดของดิฉันคือ ขอขอ what is favor in Thai
ความโปรดปราน
ขอประการโปรดปรานของพระเจ้า มามากับ ครอบครัวนี้ และรู้ไหมนะและเมื่อวานนี้ก็ หลานของเราของเราก็บอกว่า พี่ น้าก็บอกว่า ว่าก็หมอก็อนุญาตให้ น้องของเราก็กลับบ้าน และจริงๆแล้วก็บอกว่ามีหลายคนขอเหมือนกัน เพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งอ่ะที่ฟิลิปปินส์ไม่สามารถก็ออกจากที่ไหนเนาะก็เลยก็บอกว่าจริงๆแล้วก็หลายคนก็ขอ แต่ว่ามีแต่มีแต่น้องที่อนุญาตให้เขากลับบ้านก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่ไหน โดยคำอธิษฐานของเรา พระเจ้าก็เริ่มทำงาน และพระเจ้าก็ฟังคำอธิษฐานของเรา ก็เลยอยากจะท้าทายทุกคน ถ้ามีอะไรอะไรก็อธิษฐานเสมอ อย่าหมดหวัง อย่าหมดหวัง เพราะว่าคำอธิษฐานของเราก็มาถึงพระเจ้า ไปถึงพระเจ้า และคำตอบของพระเจ้าก็จะมาจริงๆ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าที่เราก็มีพระเจ้าผู้รักเราและผู้ฟังคำอธิษฐานและตอบคำอธิษฐานของเราด้วย
Amen.
อาเมน